สวัสดีครับอาเหลียงพาทัวร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ กระบะ Revo 4 ประตูยกสูงนะครับ เกรด Entry รุ่นเริ่มต้นของเรานะครับ ตอนนี้มีแต่คนบอกรถกระบะเดี๋ยวนี้แพงเนอะราคามันไป 7-8 แสนหมดแล้วฮะ4ประตูนี่ก็9 แสนกว่าหมดแล้วอาจจะล้านหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวนี้กระบะเมืองไทยเนี่ยแพงแพงนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำตัว 4 ประตูยกสูงเริ่มต้นดีกว่าเนอะแต่ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามนะครับ 2.4 Entry 4 ประตูยกสูง Prerunner ตัวเริ่มต้นเนี่ย ตอนนี้เกียร์ธรรมดาสตาร์ทที่ 8 แสนไปปลายๆแล้วนะ 891,000 นะประมาณนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ก็จะเป็นรถยนต์ที่สมัยเนี้ยลูกค้าหากันเยอะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยลูกค้าชอบใช้เกียร์ออโต้กันเยอะเนอะใช่ไหมถ้าเป็น 4 ประตูยกสูง Prerunner Revo ตอนนี้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะสตาร์ทที่ 900,000 กว่าแล้วนะ ตอนนี้มันอยู่ 931,000 ทีนี้พอบอกราคา 900,000 ต้นนะครับ 931,000 เนี่ยก็มีแต่คนบอกว่า โอ้โห ขนาด 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นนี่ก็ 900,000 กว่าแล้วทำไมราคาแพงจัง แล้วฟังก์ชันก็ยังมาไม่ครบอีกนะครับ ฟังก์ชันของเกรด Entry เนี่ย มันจะเป็นประมาณแบบเบาะผ้าเนอะแล้วก็ กล้องมองภาพท้ายรถก็ไม่มีใช่ไหมผมจะมาเสนอแคมเปญพิเศษว่าซื้อเกรด Entry นะฮะ แต่งให้เป็นเกรด mid ให้ โอเคไหมอ่ะ ไปดูกัน คันนี้นะครับ Revo 4 ประตูยกสูง 2.4 Prerunner นะครับ เกรด Entry นะครับ สังเกตดูว่าไฟหน้าของเขาเนี่ย ก็จะเป็น LED Light Guiding พร้อมโปรเจคเตอร์แบบนี้สวยๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมีมาพร้อมกับกระจังหน้า กันชนหน้าที่เป็นโฉม Rocco แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อถึง Rocco แล้วนะ เมื่อก่อนนี้ต้องซื้อล้านกว่าบาท 4 ประตูยกสูงเนี่ย ถ้าจะเอาหน้า Rocco เนี่ย ต้องเป็น Rocco ล้านกว่าบาทใช่ไหม ตอนนี้เราซื้อเกรดเริ่มต้นนะครับ 4 ประตูยกสูง ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็เกียร์ธรรมดา 8 แสนปลายนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ออโต้นะครับ 931,000 ก็ถือว่า 900,000 ต้นนะก็ได้หน้า Rocco แล้วนะครับ แต่มีลูกค้าบอกว่าฟังก์ชันมันยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบตรงไหน ไฟหน้าก็ครบแล้วนะไฟตัดหมอกก็ครบแล้วนะ กระจังหน้ากันชนหน้าก็สวยนะ Rocco แล้วนะ ล้อแม็ก ล้อแม็กอาจจะไม่เหมือนเกรด mid นะครับ เกรด mid มันจะเป็นขอบ 18 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเกรด entry เนี่ยขอบ 17อ่ะบางท่านก็บอกว่ายังไม่ค่อยสวย บางท่านก็บอกว่าเพียงพอแล้ว 17 ดำเงามันก็ดุดันดีเท่ดีนะครับ มันยังมีในเรื่องของเบาะไง นี่ครับ ถ้าเป็นเกรด entry เนี่ย เบาะยังเป็นเบาะผ้าแบบนี้อยู่ นะ ก็ผมจัดโปรเลยแล้วกัน ถ้าเกิดลูกค้าซื้อ 2.4 entry นะครับ ผมเปลี่ยนเบาะหนังให้เหมือนกับเกรด mid เลยนะครับ เพราะว่าเกรด mid มันเป็นเบาะหนังใช่ไหม 2.4 mid เนี่ย ถ้าลูกค้าต้องการเกียร์ออโต้เนี่ย มันไปเกือบเกือบล้านแล้วนะ มันจะไป 908,000 กว่าๆแล้วอะนะครับ เกือบเกือบล้านแล้วอะถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นเกรด mid แท้ๆนะครับ ซื้อเกรด entry เนี่ย ได้เบาะหนังเหมือนกันเนี่ยผมเปลี่ยนให้นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะ ราคา 931,000 นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำเป็นเบาะหนังให้ ถึงจะเป็นเกรด mid นะครับขยับขึ้นไปเนี่ย แอร์ก็จะเป็นแอร์ลูกบิดเหมือนกันนะฮะ เกรด 2.4 Entry กับ 2.4 Mid เนี่ยเป็นแอร์ลูกบิดเหมือนกัน เครื่องเสียงต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นเกรด Entry เนี่ย ใช้ Android Auto กับ Apple CarPlay เนี่ยต้องเสียบสายอย่างเดียว ในการดูแผนที่นำทางหรือว่าโทรออกด้วยเสียงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเกรด Mid เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายไม่ต้องเสียบสายได้ที่เขาเรียกว่า wireless นะครับไร้สายได้เลย เรื่องของเสียบสายกับไร้สายมันต่างกันไม่เยอะนะครับ ก็ไม่น่าจะมีผลกับการใช้งาน แต่ที่ต่างกันเยอะคืออะไรเรื่องของกล้องมองภาพท้ายรถเกรด Entry เนี่ย คันนี้เนี่ยมันจะไม่มีกล้องมองภาพท้ายรถตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่มันจะไม่มีกล้องมองภาพท้ายรถตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเกรด Mid เกรด Mid เขาจะมีกล้องมองภาพท้ายรถเพิ่มขึ้นมาให้ ผมจัดโปรเลยซื้อคันนี้เกรด Entry นะครับ แถมกล้องมองภาพท้ายรถขณะถอยหลังด้วย เกรด Mid นะครับ จะมีเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้านะ แต่เกรด Entry เป็นเบาะปรับด้วยมือนะครับ ลูกค้าคิดในใจเลยว่าผมจะแถมเบาะไฟฟ้าให้ใช่ไหมครับคำตอบคือไม่ใช่นะฮะเบาะไฟฟ้าตอนนี้ผมไม่แนะนำให้ทำทีหลังนะครับ แล้วก็ราคาแพงด้วยนะ ก็เลยแถมไม่ไหวนะ ที่ผมจะบอกก็คือการใช้งานของเบาะไฟฟ้าและเบาะปรับมือเนี่ยมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับเบาะไฟฟ้าอาจจะสะดวกสบายนะ แต่เบาะปรับมือเนี่ยปรับได้รวดเร็วทันใจกว่า แล้วก็ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องการดูแลรักษา maintenance ระยะยาวด้วยนะฮะถ้าเป็นเบาะปรับมือนะ ส่วนในเรื่องของล้อแม็กขอบ 18 และขอบ 17 ที่มันแตกต่างกันอยู่นะครับ หากถ้าลูกค้าต้องการแม็กขอบ 18 จริงๆนะฮะ สอบถามเข้ามาแล้วกันอยากให้แถมใช่ไหม ก็ทักเข้ามาเลยว่าลูกค้าสนใจ 2.4 Entry ตัวนี้แหละ แต่ว่าอยากได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 แถมได้ไหมถ้าแถมแล้วจองเลยไอ้อย่างเงี้ยติดต่อมาเลยนะครับ ชอบนะฮะวัดไปเลยครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะ ถ้าลูกค้าสนใจจองก็ทักเข้ามานะฮะอยากได้ขอบ 18 ใช่ไหมเดี๋ยวผมเช็คราคาให้ว่าพอแถมได้ไหมนะครับ เกรดยกสูงเนี่ยสังเกตดูว่า หัวเกียร์เนี่ย ถ้าเป็นเกรด mid นะครับจะได้เป็นหุ้มหนัง นะครับแล้วก็พวงมาลัยถ้าเป็นเกรด mid จะได้เป็นหุ้มหนัง นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเกรด entry ไงก็เลยเป็นยูริเทนอยู่นะฮะตัวนี้ทำไม่ได้นะบอกก่อน พวงมาลัยหุ้มหนังที่ทำไม่ได้แต่ที่ผมจะนำเสนอก็คือตัวพวงมาลัยเนี่ยมันเป็น multifunction มาแล้วนะ ก็เหมือนกับเกรด mid เลยนะครับเกรด mid มีปุ่มกดที่พวงมาลัยเป็น multifunction เกรด entry นะครับในรุ่น4ประตูยกสูงเนี่ยก็มีมาให้แล้วนะฮะตัวนี้ไม่ต้องทำเพิ่มนะครับ cool box ยกสูงเนี่ย มันจะมีทุกรุ่นเห็นไหม cool box เนี่ย ช่องเก็บของตรงนี้มันสามารถเอาไว้ รักษาความเย็นได้อย่างเช่นเรามีน้ำกระป๋องนะครับต้องการให้มันเย็นนานขึ้นตัวนี้มี cool box มาให้แล้วนะครับในรุ่นยกสูง ตั้งแต่เกรด entry เลยก็มีแล้วนะครับ คันนี้มันเป็น Euro 5นะเหตุผลที่ราคามันปรับขึ้นมาเนี่ยเลยดูแพงเนี่ยเพราะว่ามันเป็น Euro 5นะครับเห็นไหม มีสติ๊กเกอร์ DPF นะครับปุ่มนี้นี่ปุ่มนี้ที่เขาเรียกว่าปุ่ม Regen DPF นะครับ Euro 5เนี่ยมันจะมีการสะสมของเขม่า อยู่ในตัว catalytic ตัวกรองไอเสียค่อนข้างเยอะมันก็เลยต้องมีปุ่มไล่เขม่าที่เรียกว่าปุ่ม Regen ราคามันเลยปรับขึ้นทั่วประเทศจะเป็นรถกระบะยี่ห้อไหนก็ตามนะผมบอกเลยว่าราคามันปรับขึ้นทั่วประเทศนะครับไม่ได้เฉพาะรีโวนะ ตอนนี้มันก็เลยราคาสูงนิดนึงนะฮะแต่ผมมีโปรโมชั่นเสริมนะถึงจะราคารถจะแพงแต่ออกไม่ยากหรอกเพราะว่ามันดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำได้นะครับลูกค้าที่มี รถคันเก่านะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะผ่อนมาแล้ว2ปีขึ้นไปนะครับติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวอธิบายให้ว่าใช้ยังไงดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำได้ด้วยนะออกง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าที่เป็น พนักงานบริษัทอายุงาน2ปีขึ้นไปนะครับในกระบะ4ประตูนะอายุงาน2ปีขึ้นไปนะครับดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำแล้วนะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกสนใจรุ่นอื่นที่ไม่ใช่กระบะ4ประตูนะ อายุงานพนักงานประจำอายุงานแค่1ปีพอนะครับดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำได้นะครับแต่ถ้าเป็นกระบะ4ประตูตัวนี้นะฮะต้องอายุงาน2ปีขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำได้สำหรับโปรโมชั่นดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อที่ไหนก็ได้นะ ไปซื้อซีซัวไม่ได้นะเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ไม่ผ่านมานี่เครดิตเสียนะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์รอบต่อไปมันจะยากขึ้นนะครับแนะนำว่าติดต่อเข้ามาปรึกษาอาเหลียงพาทัวร์ก่อนแล้วกันนะครับ มีลิงก์ไลน์ใต้คลิปลิงก์ Facebook ใต้คลิปนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะแล้วผมจะนำของดีมาฝากอีกในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ